วันนี้ก็อยู่คอนโดของแฟนคลับที่กรุงเทพต้องขอบคุณมากๆส่วนตัวแล้วเป็นคนขี้เกรงใจคนดูภายนอกทั้งสองแม่ลูกห้าวห้าว ไม่ว่าแม่หรือลูกก็จะเหมือนกันพูดอะไรก็ห้วนๆสั้นๆ แต่ความจริงใจมันคืออยู่ข้างในใครคลุกคลีใกล้ๆแล้วก็ถึงจะรู้ว่า พวกเราสองแม่ลูกขี้เกรงใจคนอื่นมาก อย่างเมื่อคืนมาดูลูกก็ภูมิใจแบบ ลูกจะได้เข้ารอบไม่ได้เข้ารอบแบบมันก็ไม่สำคัญแต่ที่สำคัญ ได้เจอลูกแล้วก็มีความสุขอย่างมากลูกเองก็คง หมดห่วงเรื่องแม่เขาอาจจะทำได้ดีกว่า ที่ผ่านๆมาเพราะเขาเห็นแม่แบบ อยู่ในสภาพที่แบบว่าสมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ที่ให้สัมภาษณ์ไปวันนั้นว่าลูก ไม่เคยเป็นรองใครก็หมายความว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องไปแข่งขัน to be number one อย่างเช่นแดนเซอร์อะไรเงี้ยที่เขาได้แชมป์ประเทศของ ทางเหนือมา ก็ถ้าเกิดว่าทำด้วยตัวเองเนี่ยซันนี่เขาไม่เคยแพ้ใครหรอก แต่ถ้าเป็น 2F9 เนี่ย คือพวกมวลชนหรือแฟนคลับ จะต้องส่งโหวตให้ ไม่ใช่ไม่คือเขาทำดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีคนช่วยเขาเขาก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ก็ถ้าเกิดอยากให้เด็กคนนี้ เข้ามาสู่ในวงการเป็นเด็กดีคนหนึ่ง ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เป็นตัวอย่างของเด็กที่ในสังคมแต่ภาคเหนือนี่เขาก็รู้จักแกดีว่าแกเป็นใคร แต่ถ้าหากว่า คนทั่วไปก็จะไม่รู้ว่า เด็กคนนี้หน้าตาค่อนข้างจะแบดบอย แต่มองเขาลึกๆถ้าใครติดไอ้พวก True Vision ก็จะเห็นว่า เวลาอยู่ในบ้าน เขาจะเหมือนนิสัยเขาหรือว่าความซื่ออะไรของเขาเหมือนเด็ก6 ขวบ ไม่ได้ชมลูก ว่าลูกเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ คือเราสองแม่ลูกตรงไปตรงมา โคตรเคี้ยวไม่เป็นเวลาคนอื่นเขามาพูดกับเราอ้อมไปอ้อมมาเราก็ไม่รู้เรื่อง แล้วเหมือนเราก็เลยจะเข้าใจว่าเราพูดกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็คงไม่รู้เรื่องเหมือนเรา เราก็เลยค่อนข้างจะใช้คำตรงๆคือแม่ก็เป็นอย่างนี้ไม่รู้จะว่าไงก็ เราก็เป็นแม่ลูกกันนะเนาะมันก็ซึมซับกันเข้ามา ถ้า ความหมายก็ไม่อยากให้สื่อมวลชนคิดว่าลูกไม่เคยเป็นรองใครไม่เกี่ยวกับที่ว่าไปเบ่งหรือไปอะไร รู้สึกตัวเองพูดผิดอะ ตอนสัมภาษณ์ไม่ได้ยินเสียงตัวเองก็เลยนึกว่าคุยกับใครที่มาคุยกับเรามาสัมภาษณ์มาถามเรา ก็เลยวันนี้อันนี้คือธรรมชาติของลูกและแม่เป็นอย่างเงี้ย หลายครั้งที่เราไม่คิดในทางลบแต่ว่าเรา จะพูดแบบ บางทีก็ ถ้าแม่ก็คือพูดก่อนคิดแต่ลูกนี่ คิดก่อนพูด เพราะว่าเขาได้ขัดเกลาตั้งแต่ครูบาอาจารย์มาแต่เรา <laughs> เกลาตัวเอง ว่าพูดไม่เป็น แม่ค้าเนาะมันก็ตรงไปตรงมาเพราะว่า ดัดจริตจะกล้าไม่เป็นกับเขา ไม่รู้จะทำไงชอบก็ชอบไม่ชอบว่า คือลูก hyper แม่ก็ hyper ค่ะอยู่กับแฟนคลับเมื่อวานเมื่อคืนเขาเข้าออกตั้งหลายรอบนั่งนานไม่เป็น มันก็จะเป็นอย่างเนี้ย แต่ก็เราจริงใจนะคือแบบ ไม่รู้จะว่าไงอ่ะ บอกได้อยู่คำเดียวว่า ถ้า ติดตามไปนานๆก็จะรู้ว่า ยิ่งคบไปนานเท่าไหร่เนี่ยแม่เนี่ยคนเขาจะตีว่าทำไมปัญญาอ่อนจังอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วก็คือเราก็ไม่มีอะไร ชิลๆธรรมดา แต่พวกเราสองแม่ลูกก็คือค่อนข้างจะเป็นเหมือน กรรมกรนิดนึงคือหนักก็เอาเบาก็สู้ เลย ไม่รู้สึกขี้เกรงใจอ่ะมันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย หวานแหววเหมือนคนอื่นทั้งแม่ทั้งลูกไม่เหมือน นะเรา ก็จะมีกรอบให้กับเรากันสองคน แต่ลูกก็คือเขา อยากเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าแฟนคลับหรือว่าสื่อมวลชนหรือว่า เพื่อนๆน้องๆพี่ๆป้าๆน้าอาไม่ช่วยเขา เขาก็ทำความฝันเขาไม่ได้ ส่วนแม่เนี่ยก็เต็มร้อยให้เขาแต่ลูกจะเป็นยังไงเขาก็คือลูกกันเนาะ ไม่รู้สิแบบ ก็คิดไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่รู้อย่างเดียวว่า ลูกทำดีก็ happy แต่ถ้าลูกทำไม่ดีนะ แม่นั่นแหละจะเป็นคนจัดการเขาก่อนไม่ต้องเป็นแฟนเขาไม่ชอบ เพราะไม่ชอบเรื่องการไม่ถูกต้อง เพราะเห็นคนที่เขา ทำอะไรไม่ถูกต้องแล้วก็แค้นมามากแล้ว แต่นี่ถ้าลูกเราไปทำซะอีกนี่คงไม่ยอมเด็ดขาดเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่ซันนี่เขาจะออกมาเป็นคนแบบนั้น ใช่เด็กคนนี้อาจจะเก็บกดบ้างในเชิงของผู้ชาย เพราะเราเป็นแม่ยังไงก็เป็นผู้หญิง บางเรื่องเขาไม่บอกเราเขาก็เลยมาระบายออกทางเสียงเพลง และอีกอย่างนึงเป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบอย่างเช่นเล่นกีฬา ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็คือ จะไปนั่งกับเพื่อนเสียเวลาคุยโม้กันทั้งคืนแกก็ไม่เคยมี สิ่งเดียวที่มีคือเล่นกีฬาแล้วก็ระบายออกทางเสียงเพลง แกก็เลยจะหนักแน่นหน่อย ภูมิใจในตัวลูกแล้วก็ดีใจมาก เพราะว่าลูกเรา เป็นคนที่แบบ สู้ชีวิตอะชอบ แล้วก็ ถึงแม้ครอบครัวแม่ไม่สมบูรณ์ แต่ลูกสมบูรณ์แบบ 100% เชื่อสิว่าถ้ารู้จักเขาไปนานกว่านี้แล้วจะชอบ ก็ จริงหรือไม่จริงก็เรียนรู้เอาเองก็แล้วกัน ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ ช่วยดูแลน้องมาโดยตลอดโดยเฉพาะแฟนคลับ ที่ลืมไม่ได้เลยคือคุณตุ่นที่เป็นคนติดต่อ มาตลอดแล้วก็ อีกหน่อยน้องเขาก็ จะได้พบกับทุกๆคนที่ดีกับน้องเขา เขาเป็นชายที่อบอุ่นนะน่ารักนะ ลองคุกคีกับเขาดูแล้วจะรู้ เราสองแม่ลูกเนี่ย ไม่เคยพูดปดเราไม่มีมายาไม่เป็น ถ้าชมเขามากมันก็ไม่ดีเนาะก็เอาเป็นว่าติดตาม ดูเขาไปนานๆอย่า ดูนานแล้วไม่โหวตให้อะไรเขาก็ไม่ได้ดูเขาต่อ เพราะว่า เขาก็อยู่ปากเหวแล้ว คนแถวรอบนอกเนี่ยคือ True Vision เนี่ยมันไม่ค่อยติดไม่ถึง 10% เพิ่งจะออกช่อง 9ก็แม่งอยู่ปากเหวแล้วคนทาง เพื่อนๆเขาก็คงใจเสียแต่ก็อย่างว่ารุ่นๆเขาก็ตังก็ไม่ค่อยมีกันเนาะ ก็ต้อง คิดว่าแบบ ถ้าช่วยความฝันของคนคนหนึ่งได้สำเร็จ ที่ บอกตรงว่าแม่ค้าของชำ ไม่ใช่มีตังค์ ลูกก็ขายเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆเพื่อที่เป็นค่าน้ำมันรถไปมหาลัย เราไม่มีตังค์กัน ก็ ถึงมาหาลูกบ่อยไม่ได้ ถ้าลูกอยู่ไปนานๆก็อาจจะเว้นอาทิตย์มา ถ้าอยากให้แม่มาให้กำลังใจ ซันนี่ก็ นะก็ช่วยๆกันเพราะว่าแม่ก็จะได้มาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ได้ ยังไงก็ ไม่รบกวนแฟนคลับแต่จะมาด้วยตัวเอง เพราะว่าแฟนคลับช่วยอย่างนี้ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงละ ซาบซึ้ง ชีวิตนี้ไม่เกิดมายังไม่เคยพบใครมาช่วยเหลืออย่างนี้มาก่อนเลย เพิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือน้องมาตลอด ฝากด้วยค่ะ โอเค
โหอีก10